สวัสดีค่ะ Morning สำหรับป้า แต่น่าจะเป็นเวลาบ่ายๆของใครหลายคน วันนี้นอนเต็มอิ่มเลยค่ะ เพิ่งลุกจากที่นอนนะคะ ถือโอกาส fast ยาวมาก วันนี้ fast ไป 19 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ fast ไป 19 ชั่วโมง fast ยาวมากๆนะคะ ข้อดีของการ fast ยาวๆมันก็คือเผาผลาญไขมันได้เยอะนะ แต่ว่าถ้าเมื่อวานโหลดสารอาหารไม่ถึงวันนี้มันจะห่วยนะแต่ป้าโอเคมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตื่นมาใช้แรงแล้วก็จิบน้ำ บ่อยๆ fast ไป 19 ชั่วโมง ชิวๆ fast ก็คือว่าไม่ทานอะไรเลยนะ ตั้งแต่เช้าเนาะทานแต่น้ำเปล่า ทานแต่น้ำเปล่า แต่น้ำเปล่าต้องกินให้ถึงด้วยนะคะ อ่ะวันนี้จะพาทำ ไลฟ์นี้ไม่ได้พูดเรื่อง fast นะคะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ไลฟ์นี้ไม่ได้พูดเรื่อง fast สวัสดีค่ะวันนี้ fasting ไป19 ชั่วโมงนะคะ fasting ไป19 ชั่วโมง คือดีมากแต่วันนี้จะพามาหมักผมนะคะ ขั้นเทพเนาะเทคนิคการหมักผมถนอมผมขั้นเทพก็คือหมักตอนผมหมาดส่วนใหญ่แล้วเราอ่ะก็จะหมักกันตอนผมแห้งจะเป็นส่วนไม่ใช่ เอาใหม่พูดผิดส่วนใหญ่เราจะหมักผมกันตอนที่ ตอนนี้ บ่ายโมง 40นะคะ บ่าย 2:40ป้า fast มาตั้งแต่เมื่อวานกินมื้อสุดท้ายตอน 6 โมงนะคะ fast มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะไม่ได้ทานอะไรเลยทานแต่น้ำเปล่านะคะอย่างเดียว ยังอยู่ในชุดนอนเพราะว่าวันนี้ตั้งใจนอนแบบ นอนเลยนอนแบบตื่นสาย นอนแบบ นอนยาวหลังจากที่ เรา นอนพักผ่อนน้อยมาหลายวันอ่ะเดี๋ยวป้าจะพามาทำนะคะก็คือการหมักผมนะคะนี่คือผมของป้าที่ใช้ทรีทเมนต์เมลด้าและใช้ความร้อนทุกวันนะคะที่เห็นมันๆนี้ก็เกิดจาก ป้าหมักเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกิดจากไม่ได้สระผม เนี่ยก็หวีนิดนึงนะคะคือผมเนี่ยดีมากคือผมไม่แตกปลายเลย หลายคนน่ะส่วนใหญ่แล้วเวลาหมักผมจะหมักตอนที่ผมเปียกใช่ไหมคะแต่รู้ไหมว่าการหมักผมก่อนที่จะสระผมนะคะช่วยถนอมเส้นผมได้ผมสวยๆเนี่ยป้าใช้ทรีทเมนต์เมลด้านะคะแชมพูป้าใช้แชมพูน้ำมันผิวมะกรูดของลืมแก่นะคะ ไม่ใช่แชมพูมะกรูดทั้งลูกนะคะเป็นแชมพูน้ำมันผิวมะกรูดนะ โอเคนี่นะคะ นี่คือผมที่ ยังไม่ได้ทำอะไรตื่นนอนมาก็ผมนี้เลยหวีนิดหน่อยนะคะ ผมร่วงไหมร่วงแต่ว่ามันมีผมเกิดใหม่ขึ้นเยอะนะคะใครที่มีปัญหาผมร่วงป้าแนะนำให้หยุดใช้ครีมนวดผมและแชมพูตามท้องตลาดทั่วไปนะคะเพราะเขามีสารซิลิโคนเนาะป้าใช้เป็นแชมพูน้ำมันผิวมะกรูดตัวนี้เป็นแชมพูน้ำมันผิวมะกรูดไม่ใช่แชมพูมะกรูดทั้งลูกนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ป้าจะมาหมักผมนะคะ หมักผมในนี้นะคะหมักแบบแห้งนะคะมันจะเป็นการถนอมเส้นผมป้าใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะแทนครีมนวดเลยนะคะแต่วันนี้เราจะหมักแบบแห้งนะก็คือผมยังแห้งๆอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้ เดี๋ยวนะ มันต้องใช้ตัวนี้จริงๆเราจะใช้แค่ เราจะหมักตัวนี้ก่อนนะคะคือเราจะหมักตัวนี้ก่อน อันนี้มันเป็นเหมือนกับทำให้ผมแข็งแรงอะ่ะ เราจะหมักตัวนี้ก่อนแต่จริงๆถ้าใครไม่มีก็ใช้แค่ทรีทเมนต์เมลด้ากับเซรั่มน้ำมันมะพร้าวได้เลยนะคะ เซรั่มน้ำมันมะพร้าวพินาราแต่อันนี้เป็นการคือทำเหมือนทรีทเมนต์หนังศีรษะอะทุกคนนะคะ คือการที่เราจะมีสุขภาพผมที่ดีคือหนังศีรษะต้องแข็งแรงพอหนังศีรษะแข็งแรงอะค่ะผมหงอกมันจะลดลงเองโดยอัตโนมัตินะคะคือแล้วก็ผมร่วงมันจะน้อยลงนะคะป้ากินวิตามินบำรุงหนังศีรษะเนาะบำรุงผิวหนังอะก็คือไบโอตินนะคะจริงๆก็กินพวกนี้ก็ได้ค่ะกินพวกอะโวคาโดนะคะไข่แดงพวกนี้ก็มีไบโอตินเหมือนกันนะคะแต่ว่า ถ้าเราโกเรากินไม่ถึงเราก็ กินในนี้เลยค่ะ กินในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินวิตามินไปเลยไบโอตินนะคะอันนี้ใครมีก็ใช้ไม่มีไม่ต้องใช้นะคะคืออันนี้จริงๆอ่ะเราไปทำที่ร้านแต่ว่า เราอะค่ะ ไม่ ตอนนี้ร้านปิดแล้วเราก็กลัวโควิด อันนี้คือมาร์กหนังศีรษะ คือมาร์กแบบแห้งนะคะมันจะช่วยถนอมเส้นผมจากการที่เราสระผมอะค่ะคือแชมพูเราก็รู้อยู่แล้วเนาะแชมพูมันทำหน้าที่ในการเขาเรียกว่าอะไรนะคะทำหน้าที่อันนี้เดี๋ยวผสมกับนี้ไปเลยแชมพูอะค่ะเขาทำหน้าที่ในการ ชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากหนังศีรษะในขณะเดียวกันแชมพูเนี่ยนะคะพอมันทำหน้าที่ล้าง สิ่งสกปรกออกจากหนังศีรษะนะคะในขณะเดียวกันมันก็ทำหน้าที่ในการ ล้างน้ำมันออกจากผมเราไปด้วยนะคะผมและหนังศีรษะก็ทำให้หนังศีรษะเราแห้งเนาะพอหนังศีรษะแห้งนะคะมันก็ขาดความชุ่มชื้นขาดความชุ่มชื้นหนังศีรษะก็อ่อนแอนะคะเป็นรังแคมีความมันมีน้ำมันที่ผิวเยอะแล้วก็ผมหลุดร่วงได้ง่ายป้าใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะแชมพูน้ำมันผิวมะกรูดนะคะ ส่วนอันนี้ที่หมักนะคะก็จะมีน้ำมันมะพร้าวพินาราใส่ลงไปด้วยนะคะกดไปเลย 2-3 จึกนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าผมเราอะค่ะมากน้อยขนาดไหนเราก็ใช้มือคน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 ให้มันทั่วๆเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ ก็ถ้าหมักแบบนี้ป้าจะทำอาทิตย์หนึ่งจริงๆอะถ้ามีเวลานะจะอาทิตย์ละครั้งแล้วก็เนี่ยค่ะ ป้ายที่หนังศีรษะเลยนะคะ มันจะลดผมหงอก ถ้าหนังศีรษะแข็งแรงอะผมเกิดใหม่มันก็จะไม่หงอกแล้วก็กินพวกวิตามินบำรุงหนังศีรษะกินพวกงาดำนะคะช่วยได้เยอะเนี่ยแหวกๆนะคะ ให้มันทั่วๆหนังศีรษะคือทรีทเมนต์ทั่วไปอ่ะมันนวดหนังศีรษะไม่ได้ทุกคนนะคะมันจะทำให้หนังศีรษะมันเพราะว่ามันใส่สารซิลิโคนแต่ทรีทเมนต์เมลด้าแตกต่างกับทั่วไปนะคะ ระยะเวลาที่จะเห็นผลเนาะสำหรับเรื่องเส้นผมและหนังศีรษะค่ะ ประมาณ3เดือนขึ้นไปนะคะจะไม่ได้เห็นผลภายในแบบ3อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะคะ ของป้าตอนนี้ผมหงอกแทบไม่มีแล้วค่ะทุกคนเนี่ย ผมหงอกแทบไม่มีแล้วนะคะเนี่ยคือป้าก็กินผักปั่นแล้วก็ใส่งาดำตลอด กินผักปั่นแล้วก็ใส่งาดำตลอดเน้นนวดหนังศีรษะนะคะถ้าหมักแห้งอ่ะป้าจะเน้นที่นวดหนังศีรษะ หอมมาก ทรีทเมนต์เมลด้าหอมมาก เน้นที่นวดหนังศีรษะ นี่ อาทิตย์หนึ่งทำ2ครั้งก็ได้เดือนหนึ่งทำสัก2ครั้งก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีเวลาทำบ่อยก็2ครั้งก็พอ หรืออย่างน้อยเดือนละครั้งนะคะที่ต้องบำรุงหนังศีรษะแบบนี้นะคะ ใช้แบบแห้ง แบบแห้งนี่ ผมสวยไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่นอนตื่นมาแล้วมันสวยนะคะทุกคนมันก็ต้องทำอันนี้เป็น น้ำมันผิวมะกรูดเป็นเซรั่มน้ำมันมะพร้าวพินารา นี่ค่ะ แค่นี้เลยแล้วก็หมักทิ้งไว้15นาทีก็พอดีแหละเดี๋ยวจะไปปั่นผักกินนี่หมักทิ้งไว้แบบนี้ นวดให้ทั่วหนังศีรษะเลยนะคะ นี่ แบบนี้ คีบไว้ ใช้ที่คีบอย่างนี้คีบนะคะแล้วถ้าใครอยากให้เหมือนแบบเขาหมักอะค่ะมีความร้อนนิดๆก็สามารถที่จะเอาหมวกคลุมอาบน้ำคลุมได้นะคะแต่ป้าหมักไว้แค่นี้เนาะก็เสร็จแล้วนะคะหมักแบบแห้งจะช่วยให้ความมันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ความชุ่มชื้นนะคะน้ำมันที่รักษาความชุ่มชื้นให้กับผมและหนังศีรษะมันไม่หลุดออกนะคะมันไม่หลุดออกเนาะ ในตอนที่เราสระผมนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะสระผม เราก็จะใช้น้ำ เขาเรียกว่าใช้น้ำลงที่ผมหมาดๆแล้วก็นวดอีกครั้งหนึ่งเนาะนี่ก็หมักทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะคะ10 ถึง 15นาทีแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกนะคะขั้นตอนก็คือล้างน้ำเปล่าออกแล้วเสร็จแล้วก็สระผมตามปกตินะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เดี๋ยวใช้ทรีทเมนต์เมลด้านวดที่หนังศีรษะนะคะ1หลอดตอนนี้ผมยาวขนาดป้าใช้ได้1เดือนนะคะหลอด 1,690 บาทเนาะก็ถ้าใครอยากให้ผมนะคะไม่มีผมหงอกและหนังศีรษะแข็งแรงทุกคนต้องหยุดใช้แชมพูนะคะและครีมนวดผมที่มีสารซิลิโคนนะคะมิฉะนั้นนะคะมันก็จะทำให้หนังศีรษะเราอ่อนแอนะคะแล้วก็เส้นผมหลุดร่วงเส้นผมเสียหนังศีรษะขาดความชุ่มชื้นมีผมหงอกนะคะแต่มันจะให้ความรื่นรู้สึกนุ่มลื่นที่ผมแต่แท้จริงแล้วคือผมมันสุขภาพไม่ดีนะเหมือนคล้ายๆเหมือนอารมณ์มันหลอกเราอะนึกออกปะพวกสารซิลิโคนอะมันจะให้ความนุ่มรื่น เสร็จแล้วนะคะหน้ายังไม่ทำอะไรสวัสดีค่ะแม่มิว วันนี้ fast ยาว19ชั่วโมงนะคะจะ fast ยาวๆอย่างนี้ได้คือต้องไม่ทำอะไรนอนหลับพักผ่อนอย่างเดียวนะคะถึง fast ยาวได้โอเคเดี๋ยวเราจะมาเช็ดหน้าแล้วก็มาร์กหน้าไว้สักแป๊บหนึ่งเนาะวันนี้ก็เป็นวัน เขาเรียกวันพักผ่อน day นะคะวันเคลียร์ตัวเองนะคะได้นอนยาวอันนี้เป็นcleansing นะคะ cleansing เรียวมีเป็น clean beauty ไม่มีพาราฟินไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมนะคะแล้วก็เช็ดแล้วเสริมความแข็งแรงให้กับผิว345บาทค่ะรู้สึกว่าตอนนี้ของขาดด้วยนะคะแต่ที่ของลืมแกะยังพอเหลืออยู่ใครอยากได้ก็ทักเอานะคะ345บาทเป็น Clean Beauty นะป้าจะใช้ cleansing ตัวนี้เช็ดอย่างเดียวจะไม่ใช้สบู่ล้างหน้าเลยนะคะ นี่ ดูนี่นอนตื่นมาสภาพนี้นะคะนี่ไม่ได้ออกไปไหนนะทุกคน เสร็จแล้วนี่ แล้วก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็เช็ดหน้า ซับหน้าด้วยกระดาษทิชชู่เบาๆแค่นี้นะคะ แค่นี้เลย เสร็จแล้วเราจะมามาร์กหน้ากันนะคะ ด้วยความที่เดี๋ยวเราต้องยืนรออันนี้ เราจะมามาร์กอันนี้10นาทีนะคะ มาร์กอันนี้10นาทีดีกว่า อันนี้คือมาร์ก bubbling gel นะคะ bubbling gel ที่ป้าใช้เนาะมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิว ผิวบริเวณไหนที่แห้งนะคะ bubbling gel จะลงไปซ่อมแซมผิวบริเวณนั้นนะคะ ทำไมถึงเรียกว่า bubbling gel เดี๋ยวทุกคนดูนะทิ้งไว้10นาที ตอนนี้ โอเคจะเสร็จตอนบ่าย 3พอดีเป๊ะนะคะโอเคเริ่มเลยก็มันจะออกมาเป็นเจลแบบนี้เราก็มาร์กไปแบบนี้นะคะ นี่มาร์กไปแบบนี้ ผมจะหมักไว้นานกว่า15นาทีก็ได้นะคะแล้วก็ทาลงไปแบบนี้ เนี่ยค่ะมันเป็นเจลใสๆเลยนะคะ เจลใสๆเลย เดี๋ยวสักพักค่ะ น้องจะแตกออกเป็นฟองค่ะ เป็นตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติของญี่ปุ่นนะคะ เป็นมาร์คของญี่ปุ่น เดี๋ยวสักพักน้องจะแตกออกเป็นเจล ซึ่งบริเวณไหนที่แห้งอะค่ะ bubbling มันเยอะอยู่นะคะจริงๆ คือหรือหน้าเราเล็กก็ไม่รู้อะมันเหลือทุกรอบเลยแต่มันเปิดแล้วมันต้องใช้ให้หมดอะทุกคน1ซอง300บาทนะคะ bubbling gel ของญี่ปุ่น1ซอง300บาท1กล่อง 1,250 บาทนะคะเป็นแบบนี้ ใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะอาทิตย์ละครั้งนะคะหรือถ้าใครจะประหยัดใช้เดือนละครั้งก็ยังดีค่ะมันจะซึมมันจะแตกฟองอยู่ที่หน้าแบบนี้นะคะแล้วบริเวณไหนที่มันแห้ง มันจะ บริเวณไหนที่มันแห้งค่ะทุกคน มันจะซึมลงผิวแล้วก็เจล bubbling gel นั้นจะหายไปเลยบริเวณที่มันแห้งข้อดีก็คือว่าจะทำให้เรารู้ว่าผิวบริเวณนั้นนะเขาเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วหน้าที่ของเราก็คือใส่ใจผิวบริเวณนั้นมากขึ้นนี่เขาเริ่มแตกเป็นฟองแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาจะแตกเป็นฟองแบบเต็มหน้าเราเลยนะคะแต่บริเวณไหนที่มันแห้งอะค่ะไอฟองเนี่ยจะซึมหายลงผิวไปหมดเลยนะคะซึมหายลงผิวไปหมดเลยแต่ว่าผิวบริเวณนั้นขาดความชุ่มชื้นค่ะ ซึ่งเขาจะไปรักษา เริ่มแตกแล้วเห็นไหมคะ ฟาส19 ชั่วโมงโหดเหมือนกันนะ ทำได้วันเดียวค่ะ คือวันที่ ไม่ต้องทำอะไรวันที่นอนอยู่บ้านเฉยๆ วันนี้ค่ะเป็นวันที่นอนอยู่บ้านเฉยๆวันที่ไม่ต้องทำอะไรเลย วันที่นอนโง่ๆอยู่บ้านนะคะ fast 19 ชั่วโมงได้แต่ถ้าวันที่ต้องทำงานทำการ19 ชั่วโมงไม่น่า work ค่ะโคตรหิวเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปปั่นไข่กินนะตอนบ่ายสาม บ่ายสามเราจะไปปั่นไข่กิน อันนี้ไม่ได้พูดเรื่องฟ้าสวัสดี นี่ มันแตกเริ่มแตกเป็นฟอง รอมันก่อนนะคะ มันจะมีเสียงฟึบฟับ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  เนี่ย เสียงฟองค่ะ ก็ปล่อยมันเลยนะคะมันก็จะค่อยๆซึมลงผิว ค่อยๆซึมลง10 นาทีนะไม่ไว้นานกว่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาแช่ฟองน้ำก่อนนะคะป้าจะใช้ฟองน้ำแบบนี้เช็ดออก แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะสครับตัวนะคะ จะสครับเกลือสครับตัวด้วยเกลือและก็เป็นมะขามกาแฟ นี่หอมมาก เดี๋ยววันนี้จะขัดผิวสปาปิดเนาะทำเองจ้าทำเองนะจ๊ะ ขัดผิวหน่อยนะคะมันจะได้เอาเหมือนพวกแบบเซลล์ผิวที่ตายแล้วอะออกเนาะ เค มา มาร์กหน้าเติมความชุ่มชื้นนะคะ10 นาทีอีก5 นาทีจะเสร็จแล้ว แล้วก็การหมักผมอะค่ะ มาร์กอันนี้เหมือนเป็นการเติมน้ำให้ผิว อยากได้ไปทักเอาที่ไลน์แอดเลยสวัสดีค่ะคุณสุ วันนี้ fast ยาวมากเลยคุณสุ19 ชั่วโมงยังไม่กินอะไรเลยค่ะเดี๋ยวจะไปเริ่มกินตอนบ่ายสามวันนี้น่าจะกินมื้อเดียวนะคะกินมื้อเดียวให้อิ่มไปเลยนะคะปั่นผักด้วยนะคะ อย่างมากก็ตอนเย็นน่าจะประมาณสัก5 โมงจะกินผักปั่นอีกสักรอบหนึ่งนะคะแล้วก็พอละวันนี้จะกินอาหารแค่มื้อเดียวเนาะแต่ต้องโหลดโปรตีนให้ถึงตอนนี้ยังไม่ได้โหลดโปรตีนเลยเท่ากับว่า วันนี้จะพาทำไข่ปั่นนะคะน้ำปั่นใส่ไข่เป็นไข่ปั่นนะคะเมนูไข่ปั่น ก็จะมีโปรตีนจากไข่15 กรัมโปรตีนแล้วก็มีโปรตีนจากอกไก่อีกสัก อีกสักราวๆ15 กรัมโปรตีนก็เท่ากับ30 กรัมโปรตีนแล้วก็จะมีโปรตีนจากพืชอีกนะคะก็จะมีโปรตีนจากพืชอีก15 30มีโปรตีนจากพืชอีก20เท่ากับว่าวันนี้เดี๋ยวมื้อแรกนะคะจะโหลดโปรตีนคือ50 กรัมเป็นโปรตีนจากพืช20 กรัมโปรตีนจากอกไก่และไข่อีก30 กรัมเป็น50 กรัมนะคะ complete ละ complete ได้กรดอะมิโนครบละนะคะแล้วก็เดี๋ยว มื้อเย็นจะใส่โปรตีน20 กรัมเท่ากับได้70 กรัมแล้วก็ในมื้ออาหารน่าจะมีสัก5 กรัมเท่ากับวันนี้ complete ที่75 กรัมช่วงนี้ต้องโหลดโปรตีนคือ 1.5 เท่าของน้ำหนักตัวเพราะว่าทำ fasting ด้วยนะคะต้องการลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อดังนั้นกระบวนการโหลดโปรตีนนะคะและต้องเป็นโปรตีนจากพืชนะคะที่โอ้โหทุกคน คือผิวบริเวณนี้ของป้ามันแห้งมากค่ะ ผิวบริเวณนี้จะแห้งมากนะคะเนี่ย bubbling gel ซึมหายเลยแบบว่าผิวบริเวณนี้ไม่แห้งนะคะตรงบริเวณไหนที่ bubbling gel ซึมหายลงไปแต่ว่าบริเวณนั้นแห้งและขาดความชุ่มชื้นมากค่ะอีก2 นาทีนะคะอีก2 นาที กินน้ำหมดแล้ว1 ขวดนะคะตอนนี้ป้าเนี่ยคือฝึกกิน3 ลิตรได้แล้วแต่ตอนนี้คือฝึกจับเวลาในการกินหมดแล้วนะคะจริงๆตอนนี้บ่าย 3จะต้องหมดอีกขวดหนึ่งแล้ววันนี้เดี๋ยว อีกขวดหนึ่งเดี๋ยวไปหยิบมา วันนี้เพิ่งกินหมดไปขวดแรกนะคะแต่ก็ไม่วอรี่เพราะเดี๋ยวเอาไปปั่นผักก็ประมาณเท่านี้แล้วนะคะ ซึ่งจริงๆตอนนี้เราต้องหมดถึงประมาณตรงนี้ เนี่ยป้าขวดนี้หมด2 ทุ่มนะคะ ก็ น้ำจะช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อได้ด้วยนะช่วยเผาผลาญแล้วก็ช่วยขับของเสียนะคะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญมากๆในการดูแลสุขภาพนะคะทุกคน ฝึกกินน้ำถ้าใครยังฝึกกิน3 ลิตรไม่ได้ให้ไปใช้สูตร3 4 5 6ก่อนพอ3 4 5 6แล้วค่อยมาทำ timing ในการกินแบบนี้คือ2 ขวดเนี้ยค่ะคือ3 ลิตรเท่ากับป้าจะจบ2 ทุ่มนะคะป้าจะใช้วิธีจิบๆเนาะ เริ่มเช็ดจากคอก่อนนะคะ ก็ เช็ดเริ่มเช็ดได้แล้วนะคะทิ้งไว้10 นาทีเนาะเนี่ยครบเวลาละนะคะ ครบเวลาละ เดี๋ยวรออีกสักนิดก็ได้ค่ะ หน้าอีกสัก1 นาที เรารออีกสักแป๊บหนึ่งมันยังไม่ครบเวลา เดี๋ยวมาขัดอันนี้ก่อน อีก1 นาทีนะคะทุกคนรออีก1 นาทีเดี๋ยวป้าก็จะเช็ดออก แล้วก็จะ มาร์กหน้าด้วยเซรั่มนะคะวันนี้เป็นวันที่เขาเรียกวัน Take Care Day นะคะคือวันที่หยุดอยู่บ้านว่างๆก็ป้าทำงานที่บ้านดังนั้นนะคะต้องแบ่งเวลาเนาะ แบ่งเวลาในการดูแลตัวเองนะคะเนี่ย300 บาท มาร์คเนี้ย300 บาทนะคะ หมักผมวันนี้จะหมักผมมาร์คหน้านะคะวันนี้เป็นวันมาร์คหน้าใหญ่วันเสาร์จริงๆจะเป็นวันหยุดเนาะแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาป้าไม่ได้หยุดก็เลยไม่ได้ทำเริ่มเช็ดแล้วนะคะลืมให้ดูเลยเนี่ยหายไปบริเวณเนี้ยคือมันแห้งค่ะทุกคนบริเวณไหนก็ตามแต่ที่มันแห้ง bubbling gel จะซึมลงผิวนะคะถ้าบริเวณไหนผิวปกติน้องก็จะไปเติมเขาเรียกว่าก็ไม่ได้ซึมลงนะคะแต่เขาก็บำรุงอยู่นะเดี๋ยวจะเข้าใจว่ากองอยู่ที่ผิวไม่บำรุงหรือเปล่าป้าบำรุงนะคะอันนี้ซองเป็นซองแบบนี้ ซื้อเป็นแยกเป็นซองก็ได้ค่ะซองละ300 บาทเป็นของญี่ปุ่นนะคะ เป็นของญี่ปุ่น แต่ถ้าจะซื้อเป็นกล่องกล่องหนึ่ง5 ซองก็ 1,250 บาทนะคะค่าส่ง50 บาท 1,300 บาท ทำเดือนละครั้งก็ยังดีค่ะผิวจะชุ่มชื้นมากๆรูขุมขนจะกระชับแล้วก็ขับของเสียออกจากหน้าช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนี่ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเช็ดหน้าหน่อย ล้างหน้าหน่อย ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเลยธรรมดา ทุกคนจะเห็นว่าหน้าคือใสมากเดี๋ยวก็เราป้าจะใช้น้ำกรองอย่างนี้ในการล้างหน้า หมักผมมาร์กหน้าจบง่ายมาก ทำที่บ้านสบายสบายแบบนี้เลยนี่ เช็ดแบบนี้นะคะ แค่นี้เลยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมามาร์กนะคะเพราะเรายังจะไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวเราจะออกไปทำไข่ปั่นกินก่อนดูสิ หน้าใสมากนอนเต็มอิ่ม เดี๋ยวลงน้ำแร่ก่อน เสร็จแล้วนะคะอุ้ยแว่นเปียก เดี๋ยวเราจะมามาร์กกันนะคะซึ่งก็ใช้เซรั่มที่เราใช้ ทาหน้าปกตินะคะเราไม่ต้องไปซื้อมาร์กราคาแพงอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะป้าก็ใช้เซรั่มที่ป้าใช้ทาหน้าปกติเนาะตัวแรกคือเซรั่มวิตามินซีนะคะกดลงใส่ตรงนี้ มันจะชอบกระเด็น มาร์กลงไปค่ะ อีแปรงอันนี้ไม่ค่อยชอบมัน คือแปรงเก่าๆมันดีใช้จนมันนุ่มแล้วไง แล้วก็ตามด้วยเซรั่มสเต็มเซลล์อู้จะหมดละ เซรั่มสเต็มเซลล์ค่ะ เหมือนเราทาหน้าตามปกติเลยค่ะแต่เปลี่ยนมาเป็นมาร์คแทนนะคะ ตามด้วย เซรั่มเสริมความแข็งแรงให้กับผิวเรียวมีนะคะทุกตัวมีขายในร้านลืมแก่หมดนะคะ โอเค แค่นี้เลยค่ะ แล้วป้าก็จะใช้เซรั่มน้ำมันมะพร้าวพินารานะคะที่ใช้หมักผมเมื่อกี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้เวลาที่เรา มาร์กหน้าปกติเราจะไม่ได้มาร์ก นะคะ เวลาที่เราทาเซรั่มปกติเราจะไม่ได้มาร์ก ตามด้วยชีววิถีไปหาซื้อเอานะอันเนี้ยกระปุกหนึ่งประมาณ70-80 บาท อันนี้ป้ามาทุกวันอยู่แล้วนะมาร์กแบบเนี้ยแต่วันนี้เราพิเศษมาร์กแบบบิ้งเจลเสร็จแล้วค่ะทุกคนแค่นี้เลยนะคะ ง่ายๆดูแลตัวเองจากที่บ้านนะคะโควิดอยู่กับเราอีกนานค่ะ อยู่บ้านเหงาๆเราจะไม่เบื่อค่ะมาดูแลตัวเองกันนะโอเคแล้วเจอกันในไลฟ์ปั่นผักค่ะเดี๋ยวป้าจะปั่นวันนี้จะพาปั่นไข่ปั่นนะคะ วันนี้พาปั่นไข่ปั่นกับอกไก่ปั่นนะคะ โอเคแก้วนี้แก้ววันนี้จะต้องได้50 กรัมโปรตีนซึ่งตอนนี้นะคะจะให้ไปโหลดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็ไม่มีเวลาในการทำหรอกโอเค ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ